ส้มหน่อยแล้
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ว โอ้โห สวัสดีค่ะ
โอ้สวัสดีครับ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 
โอ้โหนะคะกรี๊ดกร๊าดกันแบบสนั่นไปหมดเลยนะคะโอ้โหน่ารักไหมคะ
ขอบคุณครับ
น่ารักมากพี่บอมใช่ไหมคะ
ไม่ใช่
เอาเงียบกริบเลยพี่บอม <laughs> นะคะโอ้โหนะคะเอาละค่ะแต่ก่อนอื่นเลยวันนี้ Kangsom ขา
ครับ
แฟนคลับมารอต้อนรับเยอะมากเรามาเซลฟี่กันหน่อยดีไหม
ได้ครับดีครับผม
โอเคนะคะมาทุกคนจะต้องร่วมเฟรมอยู่ตรงนั้นก็ได้อยู่ไหนก็ได้อยู่ไหนก็แล้วแต่ได้หมดเลยนะคะ
นะฮะ มา มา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  โอ้โห เอานะเอานะเอานะ
เราจะไม่เซลฟี่จนกว่าตรงนี้จะเต็ม
ใช่
มาเลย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 ครับ
แต่มีข้อแม้
เรามาถ่ายรูปด้วยกันนะคะ
ค่ะ
มา
มีข้อแม้ทุกคนจะต้องชูไม้ชูมือ I love you อย่างนี้ก็ได้โอเคไหมคะ1 2 3แล้วโชว์ I love you หน่อยนะโอเค นะคะ เชิญค่ะเชิญค่ะ เรามาเซลฟี่กันนิดนึง
ยังไงคะยังไงคะ เซลฟี่กันนิดนึงนะคะประกบข้างเลยค่ะ
โอเคค่ะ
เดี๋ยว
พอขึ้นมาปุ๊บความหวังของ
พี่บอม
ของพี่นี่แหละ
เราทั้งสอง
ไม่ใช่ของพี่
จบเลย
โอ้
อ่ะ
ย
ตก
ตายตายตาย
แล้วพี่ปุ๊กคะหนูจบแล้วค่ะหนูอยู่ตรงนี้
ตาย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 
รู้สึกมืดมืดเลยเศร้าใจ เศร้าใจ
อุ้ยใส่ส้นสูงมาเดี๋ยวขอประคองให้นะครับ
เอาประคองหนูนะคะ
เกี่ยวไปไกลเลย
นะคะโอเคด้านหลังพร้อมไหมคะ1 2 3และเฮพร้อมๆกันนะคะ I love you อย่างนี้นะคะค้างไปด้วยนะคะ
พร้อมไหม
พร้อมแล้ว
หนึ่งสองสาม
1 2 3เย้ ค้างไว้ค่ะค้างไว้ค่ะอีกรอบหนึ่งอีกรอบหนึ่ง1 2 3เย้ โอ
อยู่ไหมฮะ
เค
โอเค
ได้ไหม
เราจะ
ครับ
คะ
ช่วยน้องหน่อยผมจะช่วยแกงส้มหน่อย
ได้ไหมคะ
โอเค
ผมช่วยซับหน้าหน่อยครับผมแกงส้มซับหน้าหน่อย
โอ้นี่ไง
โอ้เชิญครับเชิญเชิญ
ก็ต้องเป็นคนนี้ที่ต้องมาซับหน้า
มาเดินดีๆเดินดีๆครับผม
ใช่ไม่ใช่เราสองคน
ใช่ ใช่ ไม่อ๋อ
พี่ปุ๊กคะหนูขออันนั้นด้วยค่ะจะเอากลับบ้านค่ะ
โอ้ย นี่ดูถูกกลางนะครับผม
โอเค
ฮะ
ทุกคนเด็กๆกลับเข้าที่ค่ะลูก
เออ
กลับก่อนกลับก่อนกลับก่อน
ครับผม
ก่อนอื่นเลย
ให้ออกซิเจนพี่แกงส้มก็ได้หายใจหน่อย
ฮะ ฮะ ครับ
เป็นไงบ้างคะแกงส้ม
ครับ
มาที่นี่
ดีใจครับผมแล้วก็อบอุ่นมากๆนะฮะขอบคุณจริงๆที่มามอบความสุขกลับมาให้ผมด้วยนะครับขอบคุณมากๆจริงๆครับผมฮะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
พี่มีอะไรอยากจะเตือนแกงนิดนึง
ครับผม
ระวังน้องพี่ให้ดีนะ
ทำไมครับ
มันไว้ใจไม่ได้
บ้า
อยู่ห่างๆเอาไว้ อย่าคิดว่าไม่เอาไว้ร้องเพลงเดียวมันเป็นอาวุธได้แก
พี่พุทธอย่ามาบัฟหนูถ้าหนูบอกแกงส้มว่านี่แฟนละครนะ นี่ดูตลอดนี่รออยู่
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับขอบคุณมาก
จริงๆเล่าเรื่องบอกเรื่องอะไรเรื่องอะไรรักคุณตลก
เรื่องอะไรเรื่องอะไรเรื่องอะไร
เออ
นี่เล่าได้ทุกตอน
เอ
ถึงตอนไหนก็เล่าได้
เอ้ย
อ่ะพูดถึง
แน่ใจแน่ใจ
แน่ใจแต่พูดถึงเดี๋ยวพูดถึงละครกันแล้วเข้าเรื่องเลยดีกว่า
ครับ ครับ
นะคะถามนิดนึงเป็นไงบ้างคะกับละครเรื่องนี้
ก็ต้องบอกว่าเรื่องนี้เนี่ยเรื่องรักสุดตลกเนี่ยเป็นเรื่องที่เราถ่ายทำโหดมากครับเพราะว่าเราต้องเดินทางไปด้วยถ่ายทำไปด้วยนะครับแต่ว่าภาพก็แลกมากับภาพที่สวยงามนะฮะแล้วก็เรื่องนี้เนี่ยต้องบอกว่าเราเดินทางกันแบบด้วยรถอ่ะคันหนึ่งซึ่งเป็นรถโตโยต้าด้วยแล้วก็ไปกันโอ้โหขึ้นไปภาคเหนือกัน
แล้ว ใช่ ค่ะ ค่ะ ขับวีออสด้วยไปเลย
ใช่คือเรียกได้ว่ามันเหนื่อยแต่ว่าพอเห็นภาพออกมาแล้วมันแบบคุ้มค่ามาก
แล้วไปทางโซนภาคเหนือ
ใช่ใช่เราขับไปทัวร์ไปโซนภาคเหนือ
ค่ะ
แสดงว่าสถานที่ถ่ายทำหรือว่า location ทุกอย่าง
ครับ
ส่วนใหญ่แล้ว
นี่เขาแบบ
อยู่ภาคเหนือหมดเลย
ใช่ก็คือ
มีโค้งอะไรอย่างนี้ด้วยนะ
ใช่ใช่คือเหมือนกับว่าเราก็จะไปหาที่ที่เป็นไฮไลท์สถานที่ท่องเที่ยวของแต่ละจังหวัดด้วย
ค่ะ ค่ะ
เพื่อจะได้แบบเหมือนทำซีรีส์ไปด้วยแล้วก็เหมือนโปรโมทการท่องเที่ยวไปด้วยครับ
โอ้โห
ถูกต้องครับ
และในเรื่องเขารับบทเป็นหนุ่มฮอตมาก
คือเป็น
สาวแย่งกันสุด
ใช่เป็น moment ที่หายากในชีวิตนะฮะ
เฮ้ย
บอกเลย
ๆใช่หรือเปล่าใจเย็น
หน้าเฮ้ยแกงเราต้องมั่นแกงเราต้องมั่นใจไว้ว่า
สองคนยังก็แย่งกันแล้ว
หน้าอย่างเราอ่ะมัน
ถ้าแบบนี้หายาก moment แล้วแบบนั้นเขาจะเหลืออะไรคะแกงส้ม
โอ้โห นะฮะก็จริงแล้วเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่น่ารักน่ารักนะเกี่ยวกับว่าดี
ถ้าเรื่องย่ออ่านเล่าเลยแกง
โอ้โหเรื่องย่อครับผมนะฮะ
เอ้ยนั่งรอเลย นะคะโอ้
ไม่น่าเล่นนะมุกนี้
มุกนี้
นะฮะ
คร่าวๆคร่าวๆค่ะ
ก็สำหรับคนที่ไม่เคยดูนะครับก็จะบอกว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับเป็นการเดินทางของคนโสด3คนนะฮะซึ่งจะมีผู้หญิง2คนนะเป็นเพื่อนสนิทกันเดินทางจะไปทำบุญไหว้พระแบบ19 วัด
ค่ะ 19 วัด
เพื่อที่จะ
โห
เรื่องของเรื่องความรักนี่แหละ
ใช่
แล้วผมเนี่ยก็เป็นสายแบบ backpack ไงผมก็ไปโบกรถแล้วก็ไปเจอสองสาวเนี่ยเขามาจอดรับผม
ค่ะ
เอ
ค่ะ
โอ้โห
๊ะ
แล้วระหว่างทางก็
ค่ะ
มาดูกันว่าจะเกิดอะไรขึ้นบ้างกับคน3คนที่โสดเหมือนกันหมด
โอ้โหมันก็มี
โอ้โ
ถูกต้อง
เรื่องราว story
ห
ถูกต้อง
มากมาย
ค่ะ
ครับผม
นะคะ
แต่ถ้าในชีวิตจริงถ้าคุณแกงส้มอยากไปเที่ยวคือเขาไปรับกันถึงบ้านเลยนะ
ตามมาก
โอ้ยตายแล้ว
เอออยากไปไหนไหม
เออ
จริงไปหนองมนไปบางแสนไหมไปไหม
ไปไหม
ตอนแรกก็อยากไปตอนนี้เริ่มไม่อยากไป
เริ่มกลัวแล้วเริ่มกลัวแล้ว
อ่ะล้อเล่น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 ครับ
นะคะ
บอกแล้วว่าไอ้พวกนี้มันน่ากลัวแก
ไม่หรอกไม่หรอก
พี่พูดแล้วพี่พูดความจริงตลอดแหละอะไรอย่างเงี้ยแล้วไงครับแกงครับ character การเป็นพระเอกในเรื่องนี้
ครับ
ค่ะ
ก็จริงๆเรื่องนี้จะเป็นเล่นเป็นคนดีมากๆเลยนะฮะคือเป็นแบบเหมือนกับหนุ่มแบบว่านิ่งๆแล้วก็เป็นคนแบบ
ค่ะ
เขาเรียกอะไรเป็น nice guy จริงๆคือแบบน่ารักอ่ะ
เป็นคนที่มองโลกในแง่ดี
ค่ะ
ใช่คือแตกต่างกับตัวผมมากเลย
เฮ้ย
ไม่จริงเหรอไม่น่าใช่มั้ง
ก็ไม่ขนาดนั้น คือเขาเป็นแบบเป็นคนดีมากๆอะไรเงี้ยใช่ใช่ครับผมก็เรื่องนี้จะเป็นแบบนิ่งๆหน่อย
ค่ะ ค่ะ อยากจะรู้จริงว่าตอนจบคือเลือกใคร ใครได้ไป
มีแต่คนถามนะฮะติดตามเอาเองนะฮะติดตามเอาเอง
เพราะตอนนี้เริ่มเข้มข้นละ
ถูกต้องจะจบแล้วด้วยเดี๋ยวจะเฉลยละว่าผมจะเลือกใครระหว่างเกลียวกับวีซ่าครับ
นางเริ่มมีผู้มาตามละ ค่ะ โอ้
ครับผม
มีใครในนี้อยากเป็นนางเอกให้แกงส้มเลือกไหมคะ
ข้างหน้าบอกไม่เอาละเบื่อแฟนคลับบอกเบื่อแล้ว
ไม่เอา นี่เขามาจากกรุงเทพเลยนะ
เออนะฮะ
แฟนคลับคุณแบบ
มาด้วยกัน พี่ถามหน่อยที่บอกว่า location เนี่ยไปถ่ายที่ทางเหนือแฟนคลับนี่ตามไปถึงที่นู่นบ้างไหม
ครับ
มีตามไปไหมคะ
มีครับมีไปด้วย
โอ้
โอ้
ครับมีวันหนึ่งมีโอกาสไปแล้วก็ไปปลูกป่ากัน
ค่ะ
ค่ะ
ที่จังหวัดน่านก็เป็นกิจกรรมดีๆด้วยอะไรอย่างนี้ครับผม
อ๋อ ค่ะ ค่ะโอ้
ได้ไปร่วมทำกิจกรรมด้วยกันตรงนั้นด้วย
ใช่
แฟนคลับเขาหนา
ใช่ครับ
แล้วเวลาไปเจอสถานที่สวยๆที่ไปถ่ายกันในแกงมีรู้สึกประทับใจอะไรในจังหวัดไหนบ้างไหม
แน่นจริง
คือจริงๆเยอะมากนะฮะเพราะว่าอย่างจะมี วัดหนึ่งที่อยู่บนเขาเลยแล้วก็ต้องคือพอขึ้นไปปุ๊บคือถ้า
ๆค่ะ
ในซีรีส์เนี่ยเขาจะถ่ายเป็นช็อตโดรนเนี่ยเป็นแบบเครื่องบินบังคับบินขึ้นไปถ่ายอย่างเงี้ยแล้วมันสวยมากคือเราไม่คิดว่าจะ
อืม ค่ะ
มีสิ่งเหล่านี้อยู่ในประเทศไทยด้วยอะไรเงี้ย
จริงจริงๆแล้วเราอยู่ในประเทศไทยนี่แหละแต่เราไม่ค่อยมีเวลาได้ไป
ถูกต้องเรียกว่าใกล้เกินดินด่าง
ใช่หรือบางทีแบบสิ่งที่มันเป็นไฮไลท์แต่เขาก็อาจจะยังไม่ได้โฆษณามาจนถึงหูคนไทยจริงๆอะไรเงี้ยซึ่งผมรู้สึกว่าอันเนี้ยเราก็ต้องลองกลับไปดูว่าจริงประเทศไทยเรามีของให้เที่ยวเยอะมาก
ค่ะ จริง
นี่
ใช่ครับผม
ดูเรื่องนี้แล้วอยากไปเที่ยวเลยนะขับรถชิวๆไปเลย
ตามรอยกันได้ ใช่ตามรอยกันได้อีก
ขับรถไปเลยนี่ออกรถสิออกรถสิ
เดี๋ยวออก
เออ
ออกรถ
ที่ประหยัดจะตายเติม E85 ก็ได้
เออ
ถ้าออกไปแล้วถ้ามีตังค์อะออกไป
อ๋อ
เออ
แล้ว มันติดอยู่เรื่องเดียว
เออ
เรื่องเงิน
เรื่องเงิน
เรื่องเงินนะคะเอาละค่ะแต่ว่าวันนี้เนี่ยแกงส้ม
นี่อย่างนี้นี่เอง
ครับ
เนี่ยไม่ได้มาแบบแค่ร้องเพลงแค่มาพูดคุย
ถูกต้องครับ ครับผม
แต่วันนี้เนี่ยเราจะมาแบบสนุกสนานและมาใกล้ชิดกันเลย
เล่นเกมกันสักนิดหนึ่งถูกต้อง
แกงส้มอยากเล่นเกมด้วย
เออ
เราจะมาหานางเอกเผื่อเขาจะมีภาคสองไง
เออ
ถ้าสองคนมีเพื่อนพระเอกได้แล้วนะ
อ่า
พี่ว่าง
เออโอเค
มีได้แต่ว่าก็จะเป็นพวกแบบกันเป็นตั้มอะไรอย่างนี้ไปเลยอะไรอย่างเงี้ย
หรือไม่ถ้ามีก็ไปตายตรงไอ้เล่นล่องแก่ง
พอพี่ไม่เล่นนะแกไม่ต้องไปเอ่ยชื่อพี่เข้าไป
โอเค โอเค
เอาละค่ะตอนนี้ค่ะเดี๋ยวเรามาร่วมสนุกกันนิดนึงเราพูดถึงละครไปแล้ว
ครับ
เรามาร่วมสนุกเกี่ยวกับละครกันนิดนึงดีกว่า
ครับผม
ได้เลย
นะคะ
แล้วขอผู้ร่วมที่จะเล่นเกมกับเราแกงส้ม
มี ค่ะ
ครับ
5 ท่านด้วยกัน
แต่
เออ
กติกาค่ะผู้ที่จะขึ้นมาจะต้องมีอายุ80 ปีขึ้นไป
เดี๋ยว
โอ้โหเดี๋ยว
เราเป็นห่วงแกงส้ม
ต้องขนาดนั้นเลยทีเดียว
แกห่วงแกงส้มหรือว่าแกกักวะ
เอาเหรอ
เออนะฮะ
เอาใหม่นะคะล้อเล่นล้อเล่นผู้ที่